ถ่ายยังเจ๋
เธอหาว่าคืออะไร
ฮึบ ฮึบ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 
หาอะไรกินล่ะเจอก้มหา
ฮึบฮึบเอาไหม
เฌอลินจะมาจับหวยนะคะ
เอาลองไหมคะอ่ะถือมาจิฮึบ
เฌอลินจะมาจับหวย
เอาไหน โอ
โอ้้ ตัวที่หนึ่ง
เลขที่ออกหก
หกหกหก
โอ้
เธอจะเป็นเจ้าแม่ไหม
ตัวที่สองเอาตัวที่สอง
เขาล้มละลายกันมา
เอ๊ะเอ๊ะ
งวดหนึ่งแล้วนะ
เอาเร็วเร็วเร็วเอาไหมเอาตัวไหน
พี่รักษาก็ได้แล้ววันที่แล้วพี่รักษา
มือไหนเอามือไหน
เออพี่รักษาเขาถูกอะนะ
เอาไหนเร็ว
หนึ่งสี่วันที่แล้วอ่ะพี่รักษาคือ
เอาจับสิลูกเอาอันไหนฮึบ
เจอบอกว่าจะเอาทั้งหมดเลย
ฮึบเอาจับจับจับจึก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 เอาอันไหน อันไหนคะอดีตน้องเลือกเลยเลือกไม่ได้เหรอ ยังเลือกไม่ได้เหรอเอาเขย่าเขย่าฮึบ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 อันไหน อันไหน อันไหนเอาดิเลือกไม่ได้เหรอเลือกไม่ได้เหรอ
เอ๊ะเอาอันไหนดีนะ
เอาอันไหนดีนะ ตัวนี้คิดนานเหรอเหรอหืมกุมารน้อย กุมารน้อยเอาตัวไหนเอ่ยเอาตัวไหนคะเอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาจับมาจับมาเอาจับจับตัวไหนตัวไหนก็ได้เอา
ลูกบอกจะเอาตะกร้า
นี่ไงนี่ไงลูกเอานี่เอาตะกร้าเหรอเอาตรงนี้เอาตรงนี้ <coughs> ฮึบเอานั่งเออเอาเร็วเอาตัวไหนงงเหรอตัวไหนดีนะ ตัวไหนดีคะ
แผ่นอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ตัวไหนดีเอ่ยเอา
ไว้ไหน
<coughs> เอามือนี้มือนี้มือนี้เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือฮึบโอ้
ตัวเดียวตัวเดียว
อ้าวได้แล้วหนึ่งตัวใช่ไหมเปิดสิเปิดสิลุ้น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 โอ้หนึ่งได้เลขหนึ่งค่ะฮึบฮึบฮึบหล่นเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งได้ไหมอีกตัวหนึ่งได้ไหมคะ ตัวไหนคะ เลือกเลยค่ะต้องเลือกเลยเอาตัวไหนเอ่ย <coughs> หืมได้อีเอาตัวไหน
เจ
เป็นเจ้าแม่ซะละ
คะ
เจอบอกว่ามันไม่มีสีสันเหรอ
เอาตัวไหนคะ
เลือกนานยังอ่ะเจอ
หืม อีกตัวหนึ่งลูกขออีกตัวหนึ่งชี้เล็งอยู่เหรอ
ไม่พาม่ามาด้วยล่ะเจอ
หืม
ไม่เรียกอาม่ามาดูด้วย
เล็งอยู่เหรอเอาดิเร็ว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 
เอ๊ะน้องต้องคิดนิดนึง
นั่นคิดเหรอคะเอาตะกร้าเหรอเอานี้เอาวันไหนชอมมือ เอาวะ
จะจะเอาตะกร้าเลยดิ
เขย่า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 อ่ะอ่ะเอาไว้ใกล้ๆแล้วสนใจตะกร้าเหรอน้อง CF ตะกร้าเหรอลูก
แกว่าตะกร้ากินได้ไหม
หืม น้อง CF ตะกร้าเหรอ อันไหนคะ อันไหนคะ เออหยิบเลย หยิบเลย หยิบ
ฟ้าก็ลุ้นลุ้น
<laughs> หยิบมาเลย โอ้ ได้แล้ว อันนี้หล่นเอานี้เหรอ แกะดูชิแกะดูชิแกะดูชินี่เลขอะไรอ่ะ
หก
หกหกหนึ่งหกโอ้ถูกคูณเหรอลูก
เอาสองตัวสองตัว
เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกสองตัวนะ <coughs> โอเคไหม อันนี้สามตัวแล้ว น้องเอาสองตัวสองตัว อีกสองอัน เอาทีละอันเร็วเลขที่ออก
เจอกำลังเล็งว่าพูดตัวไหนดี
เอาเล็งเล็งเล็งหยิบมา
รอบนี้จับเป็นแล้วนะ หัดจับนะ
ฮึบเอาหลุดมือ เอาใหม่
เจก็งงว่ามันคืออะไรกันแน่
จับไหม จับไหม จับไหมคะ จับไหมคะ จับมาหนึ่งกันหนึ่งอัน เออ จับมา อันไหนก็ได้เถอะแล้วจับมาหนึ่งอันเอาไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาเอาเอา
อันอันไปมองว่าคืออะไร
เอาดิ
เจอยังไม่เข้าใจเหรอ
เอาดิเอายังไม่จับน้องพักเหรอ
มากมาก
พักยกเหรอคะคุณแม่เจ้าแม่พักยกเหรอเอาใหม่อ่ะ
ไม่จับด้วย ตีใส่ตีใส่มันไม่ตื่นเต้นหรือเปล่า
อืม
อุ๊ย
หุยหุยหุยได้ไหม
หยิบ
หืม
บอกน้องที่ไว้ทำอะไร
เอาสิ
เชลินคะเชลินเชลินหยิบขึ้นมาค่ะ หยิบขึ้นมาค่ะ เอ๊ะมันเลือกยากจริงๆเลย
หยิบเป็นไหม
ถ้าบอกผิดก็เดี๋ยว
อ่าหยิบแล้วหยิบแล้วอืม
เอาเอาเอาความตะกร้า
ต้องใส่ ต้องใส่ที่ใส่อันอื่นหรือเปล่า
เอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่
บ้าทำอะไรนึกออก
โอ้น้องหนีได้เหรอขอสองตัวไม่ได้เหรอคะอุ้ยสองตัวได้ไหม
น้องหมอบอกสามตัวไปแล้วยังจะเอาสองตัวอีก
เอาขอลองสองตัวได้ไหมเออต้องหยิบแล้วเอานี้เหรอเราดูสิสามค่ะสาม
น่า
เอาอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งอ้าวเอาอันนี้เลยเหรอ โอ้หยิบไวเลยอ่ะโอ้นี่ไงเจ็ด
เอา
สองตัวสามเจ็ด
ทำ เลขที่ออก
งวดนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ถามดีๆนะว่างวดไหน
ถามเขาดิ งวดนี้ใช่ไหมคะฮะคุณคุณเชองวดนี้ค่ะหกหนึ่งหกกับเจ็ดเอ้ยกับสามเจ็ดค่ะ ใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวถ้าถูกนะพรุ่งนี้มีมันเพิดชุดใหญ่เลยนะโอเคไหม
อ๋อ ว่าจะไหน
โอเคไหมเพิดหมดพอดี
ยก ยกลังเลยไหม
ใช่ไหมเพิดหมดพอดีเลยโอเคบาย